สบายดีเหมือนเอก็มาใส่ผุ๋ยพุ่นผุ๋ยยางอีกนาะพี่น้องเนาะกบอย่างมาใส่ผุ๋ยยางกำลังกำหุ่มพี่นอ้องอ่าผุ๋ยอันตัวนี้ประมาณสามปีสามผู้ในผู้ใดเอหู้เพราะว่ามันใหญ่ซ้ำนี้แล้วบัดตกแรกมานะ ม,มันปลูกบมีน้ำเนาะเพราะตกแรงมาใงช่้นนี้บางเชือกระตายแล้วเขาเห็ดกะไดมีคนแก้ไขอะไดบอกมือใหม่เ่ยเคออยเป็นมือใหม่ที่ปลูกอย่างแต่ว่าตอนนี้นะ่ชิชใส่ปุ๋ยนี่ิใส่ปุยยย๋ยให้มันต้นอย่างก็ประมาณชำนนั้นแหละ ยังจักปียังได้ขี่แล้วก็ใช่ยังแน่ยยังตกแรงมาบม่มีใช่บ่มีน้ำเด้อปลูกปลูกแบบแรงแต่ว่าตกมาเดือนประมาณเดือนเมษาบางต้นมันกระตายมันติดพญาิบอผพี่น้องหรือว่ามันขาดน้ำบอกมาใน่เดอ้อบอกเมื่อใหม่ยังไข่แน่ขอาใจเดอ้อ